เนื่องจากแฟนของพี่เนี่ยสายตาสั้นมากนะครับผมและพี่จะลองพาแฟนพี่เนี่ยมาวัดสายตากันใน Roblox นะครับผมซึ่ง map ใน Roblox เนี่ยมันมี map ที่วัดสายตาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวหรือว่าสายตาเอียงนะครับผมแต่ละด่านเนี่ยบอกเลยว่ามีความท้าทายของสายตาเนี่ยแตกต่างกันไปนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนี้นะครับว่าแฟนพี่เนี่ยจะมองเห็นอะไรบ้างและไม่เห็นอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผม let's go โอเค
โอเค
มันเขาบอกว่าตัวที่ขีดเส้นใต้นี่คืออะไรพิมพ์ไป
ให้พิมพ์เหรอ L
P
P เธออย่าบอกเขาดิ
R ปื้มไม่บอกอันนี้แต่เธอเห็นนะ
P D อ่า
อ่าโอเค light can you see those number เธอเห็นเลขอะไรสามสามเอ้ย
อ๋อคลิก
the logo that you think is
the logo อันที่มันไม่
อะไรที่มันไม่เข้าพวก โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไป
ต้องเป็นบักปะสองแปด
เห็นเลขอะไรบ้างโอเค
ห้า
The spot that is different from the rest of image อันไหนที่มันต่างกัน
อ๋ อ
จุดไหน
คลิก คลิกอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวนะ คิ้วไง
เออ เยี่ยม
impossible
อะไรที่มันแบบว่าแบบต่างกับเพื่อน
อ่ะตรงนี้เหรอ
เลขอะไร พิมพ์ไป
สอง
โอเค
อะไรอะ
ในในในช่องในช่องเลขอะไร เห็นไหม
เจ็ดสี่สอง
เฮ้ย
เกมนี้มันไม่ยากนะ
สายตาดีนี่ มันมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กี่ตัว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮะแล้วทำไมเมื่อกี้กูเห็นเก้าอ่ะ
เธอนับผิดอะดิ แต่ว่าสายตาเริ่มไม่ดีนะครับผม ต้องไปตัดสายตานะครับ คุณหมอบอกนะครับผม
text
เห็นอะไร เห็นเห็น
โอ้โห
เห็นตัวหนังสืออะไร มีตัวอะไรบ้าง เออ ไอ้เนิร์ด There is a butter this room somewhere เห็นมามีอะไรที่ผิดปกติ
in the room อันนี้เหรอ
ลองติ๊กไปที่มันดิ อ่า โอเค
เธออย่าเพิ่งมาใกล้
ทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แป๊บนึงเธอก็ขยับออกดีเขาต้องการใช้พื้นที่เยอะ
โอ้โหเมาส์มันอยู่แค่นี้
เธออย่าขำดิพอจะตกแล้วเนี่ย
อ่า
อะไรอ่ะไม่
กดออกไปกดออกไปไม่ skip เพื่อแนะนำให้เธอเลื่อนเมาส์ออกมา เออ
เธอก็อย่ามาไอ้นี่เขาแป๊บนึง
ฉันบอกให้เธอทำงานง่ายขึ้นนะจ๊ะ
เขาอยากทำงานเฮ้ย
เฮ้ย มีคนมาแล้ว มีคนตามเธอมาแล้ว แต่ไม่ต้องสนใจมันไม่เกี่ยวกับความเร็ว โอเค ไอ้เนิร์ดถึงแล้ว ไป ด่านต่อไป เอ่อ use your C I คุณเห็นอะไร
มันเดินเข้าไปยังไงวะไอ้ผู้หญิงอะ
นี่ไง
นั่นไง
เออ ไปดูไปดูสีก่อน ว่าสีไหนมันตรง
แป๊บนึงนะ ทีนี้
โอเค เยี่ยม นั่นไง เปิดแล้วนั่นไง
กูเป็นคนเลือก
เขาเรื่องของเขา มันไม่เหมือนกัน โอเค
โอ้โหครั้งเดียวผ่านนะพี่
ตาบอดสีนี่คือ
แป๊บนึงนะขอ
มองไม่ออกนะ เรียกสีไหนวะ เฮ้ย ก็ไม่รู้นะเธอรู้ได้ไง อ่ะสี เฮ้ย ไม่ใช่ดูยากจัดเลยนะครับผม อันนี้นะ หาใครที่อยู่ตรงกลาง อันไหน อันไหน อันไหนคือมันตรงกลางที่สุด อ่ะ ลองดู อันไหนตรงกลางที่สุด
โหไอ้เหี้ยแล้วกูตาเขอันเนี้ยไม่ใช่ละ
อะไรอยู่ตรงกลางที่สุด เออ เพิ่มรู้แล้ว เออ เก่งมาก
อ๋อรูปไม่เหมือน
ไม่เหมือนรูปไม่เหมือน
อ๋อที่อันนี้
อันนี้มีอะไรที่แปลกไปเยอะเลย เออ โอ้โหเฮีย Google
อื
เดี๋ยวนะ
ม
อ๋อ โอเค เก่งมาก ต่อไป can you see which word is เห็นตัวอักษรอะไร tree ต้นไม้ Roblox กี่ตัว เฮ้ย นี่มัน Mister Roblox คนแรกนี่หว่า
แปด
มี Mister Roblox สิบสี่คน โอ้โห มีภาษาอะไรตรงไหนในในกรอบนี้ Green เยี่ยม
เปลี่ยนตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อต้องเปลี่ยนตัวก่อน
ไปเปลี่ยนสีตัวอ๋อแล้วถึงจะเข้าได้
ใช่สีนี้แหละ
หือ ไม่ถูก
จริงเหรออ๋อสีนี้เหรอ
อ่า
โอเคเข้าใจละ
ไปเปลี่ยนสี
สีนี้ชัวร์
เฮ้ย เชี่ยดูยากจังวะ นี่เขียวเข้ม เขียวเข้ม
สีนู้น
ขวาสุดเปล่า เฮ้ย อันนี้ม่วงเข้ม เออ
ม่วงนู้น
เออเอ้า ไม่ใช่อันเมื่อกี้เหรอวะ เลขอะไรที่แตกต่าง ตัว B ว่ะ เออ
อ๋อโอเค
อุ้ยอันนี้มองยากจัดแป๊บนึง เดินตาม เดินตามมัน เดินตาม เดินตาม
ไอ้เหี้ยละคือเดินตามอ่ะเดินได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดู
มันเห็นได้ไงวะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยเธอทำให้กูหัวร้อนละ
เอ้าเฮ้ยเอ้ย เอ้า ไอ้น้องนี่ใครเนี่ย มันมันบอกให้ตามมา ตามเข้าไป ตามเข้าไป มันมีน้องตามมา <laughs> โอเค ไป อ่ะ มันเลี้ยว มันเลี้ยว มันเลี้ยว
แป๊บนึง
<laughs> อ่ะ ก็บอกให้ตามบังไป ตามไป ตามไป อ่ะ อ่า เฮ้ย มันเห็นได้ไงวะ ถึงตรงไหน เฮ้ยน้องมันเห็นได้ไงวะ อันนี้ข้อดีของการมีน้อง เอฟ ซี เข้ามาช่วยนะครับผม กระโดดได้ยัง
เออ น้องรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย มันเห็นได้ไงวะ เขาให้เลือกสีเหรอ U U I เม
maybe the maybe you อะไรอ่ะ
เม มองไม่เห็น
blend เหรอ
เบรน สีแดงเหรอ มันบอกว่าอะไร น้องบอกว่าอะไร
อ๋อ red นี่ไง
อ๋อ เออว่ะ อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่โอเค ข้างบนเป็น white โอเค
white น้องมึงไม่ต้องมาบอกกู
อ่ะ brown เฮ้ย
brown
น้องมันช่วยก็ต้อง
purple
purple สีม่วง เหมือนว่าต้องเตะบอลไปตรงสีนั้นเปล่า
แค่ตรงเตะบอลนี่แหละไอ้เหี้ย แล้วคือกูแค่กูเล่นเมาส์กู เฮ้ย เอ้าเธอเขาเดินไม่เป็นอ่ะ
อ่าโอเค นั่นแหละ ได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
มันไหล มันไหล เฮ้ยถูก โอเค
เออ
ยี่เก่งมาก โอ้โห
พ่อมึง ไอสัตว์ กูก็นึกว่า กูก็นึกว่าลูกเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย อันนี้ อันนี้เธอทำเก่งนะ เอาสีแดงก่อน สีแดงก่อนง่ายกว่า
สีแดงเดี๋ยวก็ลง
อ่ะ สีแดงลงแล้วนะ ไปอีกนิดนึงอ่ะ ลงเลย
เดี๋ยวมันก็ลงเองอ่ะ พ่อมึง แค่นั้นมึงก็ลงให้กูเหอะควยโอ้โห
เอ้า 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 เอ้า
เออ
เออ เก่งมาก
เธอชอบ
เฮ้ยมัน คนมันขวางได้ด้วยเหรอวะ
เออโอ้ยเหี้ย
Look for away that does that say มันเขียนว่าอะไร โอเค โอ้โหเฮียวงกลมมีมีกี่วง กี่วงอ่ะ
เจ็ด
เอาไง เอาไง เอาไง
เธออย่าเพิ่งเอาไงเอาไงดี เขาไม่ชอบคำว่าเอาไงเอาไงของเธอเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย ว้าว ไหนบอกเกมนี้ง่าย
อ่า เยี่ยมรู้จัก
ไอ้เหี้ยไปทางอุ้ย ไปเท้าแม่งโดนไม่ได้เลยอ่ะ เว้ย กูไม่เห็นเท้าว่าเท้ากูไปโดนตรงไหนอ่ะ อุ้ย คือกูไม่รู้ว่ากูโดนตรงไหนไง
อ่ะให้บุ้มช่วยไหมให้บุ้มช่วยไหม
แป๊บหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
อ่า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 
เธออย่าเพิ่งมาใกล้แล้วมาอ่าอ่าอ่ามันเสียสมาธิ อุ้ยเราสามารถเดินเอียงๆได้ป่ะเอียงแบบตัวยาวๆอ่ะใครแบบคิดว่าตัวเองใจเย็นนะกูอยากให้มาลองเล่นเกมนี้จริงๆ เฮ้ย หรือเราควรจะไปทางนี้อ่ะ คนเราเริ่มใหม่ได้เสมอ เอ้ย ไอหมอมึงก็ไม่ช่วยกูเห็นกูตายหลายรอบ เอ้ย โมโหแล้วนะ โอ้ยเหี้ยก้าวเดียวก็พลาดละ กูว่าตายแน่เลย นั่น กูว่าแล้ว คือทำไมมันแบบไม่ตายตรงไหนแล้วไปฟื้นตรงนั้นวะ
ฟื้นมามันก็ตายอีกอะดิ
เอ้ย
ฟื้นมามันก็ตายอีกอะ
เฮ้ย มันมีทางอื่นป้าแบบว่าเราโง่เกิน เอาใหม่
เกมบั๊กนะไอ้เหี้ย
สวัสดีค่ะ
เกมบั๊กว่ะ
มันมาเป็นโล่เลย